สวัสดีครับ กลับมาเจอกับแจ็คเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับในแจ็คเล็ก Channel นะครับวันนี้ครับก็จะเป็นเรื่องราวของแจ็คเล็กเก็บมาเล่านะฮะใครที่ดูนะครับฝากไว้ด้วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับแจ็คเล็ก Channel ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ
สนับสนุนโดย Carlsberg รถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
เส้นทางฝันของ Rys Williams บนเกมที่หงแดงเก็บ 3 แต้มทุบเซาท์แฮมป์ตันไปนะครับ 2-0 รวมไปถึงเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและล่าสุดครับกับเกมที่บุกไปชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับถือว่าเป็น อีกหนึ่งครั้งครับที่เจอร์เกนคล็อปเลือกใช้งาน Rys Williams ลงยืนเป็นคู่เซนเตอร์กับนัทฟิลิปครับหลังเคยทดลองให้คู่เซนเตอร์ดาวรุ่งคู่นี้ออกสตาร์ตตัวจริงพร้อมกันมาแล้วในเกมที่แพ้ฟูแล่มไป 0-1 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่กับการจับคู่กันอีกครั้งในตอนนี้ครับปรากฏว่าทั้งคู่สามารถทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าในวันที่แพ้ฟูแล่มเยอะมากนะครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของ Rys Williams ครับดาวเตะวัย 20 ปีครับที่มีส่วนสูง 196 เซนติเมตรรายนี้นั้นดูจะมีความนิ่งและเก่งมากขึ้นเรื่อยๆในทุกนัดที่ได้รับโอกาสลงสนามครับผมเคยทำงานกับเด็กอายุต่ำกว่า 23 ปีมาเยอะแต่ Rys Williams คือความแตกต่างรัสเซล เพนครับกุนซือของทีมคิดเดอร์มินสเตอร์ทีมจากเนชั่นลีกซึ่งอยู่ดิวิชั่นที่ 6 ของอังกฤษพูดถึงดาวรุ่งของหงแดงหลังเคยร่วมงานกันมาในฤดูกาลที่แล้วโดยในตอนนั้นเพนยังเป็นแค่ผู้ช่วยโค้ช 90% ของนักเตะที่ถูกปล่อยยืมมานะครับล้วนไม่ work ครับแต่กับ Rys Williams อยู่ใน 10% ที่ทำผลงานได้ดีครับ Rys Williams เข้าร่วมเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลตั้งแต่ 10 ขวบครับโดยตัวเขาเนี่ยยอมรับว่ามีเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นต้นแบบในการเล่นตำแหน่งกองหลังและเรื่องบังเอิญที่ตัวเขาเองก็ยังมีบุคลิกคล้ายกับปราการหลังชาวดัชไม่ใช่น้อยตอนเขาเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวทุกคนแซวกันว่านี่แกปลอมตัวเป็นฟานไดค์มาหรือว่าไอ้หนูเพราะว่าเขาเนี่ยมีความคล้ายกันเยอะเอาเรื่องอยู่รัสเซลเพนเล่าพร้อมกับรอยยิ้มแต่ว่าช่วงชีวิตที่นอกลีกของ Rys Williams ไม่ง่ายเลยนะครับช่วงเดือนแรกเนี่ยเขาทำผิดพลาด 3 ครั้งอันนำมาซึ่งการเสียประตูทั้ง 3 ลูกของทีมนอกจากนี้เนี่ยยังได้รับบาดเจ็บแถมยังได้ใบแดงจนถูกแบนอีกต่างหากครับนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเอามากๆสำหรับเด็กดาวรุ่งที่ยังไม่เคยเล่นฟุตบอลอาชีพชุดใหญ่เต็มตัวแม้จะเป็นนอกลีกก็ตามเขาเล่นพลาด 3 ครั้งต่อมาจมูกแตกต้องเข้าโรงพยาบาลพอออกมาก็ได้ใบแดงอีกตัวเขาผิดหวังมากแต่นั่นแหละครับมันคือโลกฟุตบอลอาชีพที่เขาต้องเรียนรู้ หากเป็นนักเตะคนอื่นคงจะหลุดฟอร์มไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่กับ Rys Williams ครับเขาค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมามากขึ้นในช่วงที่ติดโทษแบนทำงานในสนามซ้อมหนักขึ้นจนกลับมามีที่ยืนในตำแหน่งตัวจริงอีกครั้งก่อนจะกลายเป็นกำลังหลักและพาทีมจบอันดับที่ 16 ได้สำเร็จแม้จะเสียถึง 43 ลูกครับแต่ว่าวิลเลียมกลับมา ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากครับว่ามีฝีเท้าที่ใหญ่เกินมาตรฐานฟุตบอลนอกลีกเขานิ่งเกินวัยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในเกมรับแบบเต็มตัวครับแม้ในตอนนั้นจะมีอายุเพียงแค่ 18 ย่าง 19 ก็ตาม เขาเล่นกับนักเตะอายุ 30 แบบไม่กลัวเลยนะครับเขาพัฒนาขึ้นในทุกๆเกมที่ลงสนามอย่างในเกมที่ไปเยือนสเปนนี่มัวทาวเขาได้รับเสียงโห่จากแฟนบอลเจ้าบ้านกว่า 500 คนตลอดทั้งเกมสิ่งเหล่านี้คือตัวหล่อหลอมเขาให้โตขึ้นมาบนอาชีพนี้จากประสบการณ์นอกลีกปีที่ผ่านมาครับ Rys Williams เก็บความรู้เต็มกระเป๋ากลับมายังแอนฟิลด์โดยได้รับการยืนยันจากเจอร์เก้นคล็อปครับว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะชุดใหญ่ของทีมเต็มตัวในฤดูกาลนี้ทันทีที่ฟานไดค์โกเมสและฟาบินโญได้รับบาดเจ็บชื่อของวิลเลียมถูกดึงเข้ามาในทีมของคล็อปอยู่บ่อยครั้งและการเดบิวต์ในฐานะตัวจริงนัดแรกของเขาก็เดินทางมาถึงเร็วกว่าที่คาดครับแถมยังเป็นเกมสำคัญอย่างในถ้วยแชมเปี้ยนลีกนัดที่พบกับอตาลันตาอีกด้วยแม้ว่า Rys Williams จะเคยลงสนามให้ลิเวอร์พูลมาบ้างแล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาก็มักจะเริ่มต้นจากตัวสำรองการได้ประเดิมตัวจริงเกมแรกในทั่วยุโรปเลยนั้นเขายอมรับว่าตื่นเต้นและไม่ต่างจากฝันที่เป็นจริงเลยครับผมรู้ตัวก่อนเกมจะเริ่มไม่นานผมตื่นเต้นอยู่นิดหน่อยผมพยายามนอนพักก่อนถึงเวลาแข่ง 2-3 ชั่วโมงผมอยากให้มันออกมาดีผลงานประเดิมตัวจริงของ Rys Williams ในเกมกับอตาลันตาครับทำให้แฟนๆอุ่นใจไปได้หลายเปราะครับเพราะไม่ใช่แค่มีทรวดทรงคล้ายฟานไดเท่านั้นแต่ลีลาการเล่นก็ถือว่าเป็นร่างทรงน้อยๆได้เหมือนกันครับผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีมอยากเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้ในทีมผมรู้นะว่ามันยากแต่ว่าผมจะพยายามทำงานหนักต่อไปเพื่อโอกาสที่ผมต้องการนอกจากจะมีพรสวรรค์ติดตัวมาแล้วนะครับ Rys Williams ยังถือเป็นนักเตะที่เพิ่มพรแสวงให้กับตัวเองอยู่ตลอดด้วยการศึกษาจุดแข็งและจุดอ่อนของรุ่นพี่ในทีมเพื่อนำกลับมาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอฟานไดค์เป็นนักเตะที่ผมเฝ้าดูและชื่นชมมากผมศึกษาวิธีการที่เขาเข้าสกัดบอลเป็นพิเศษเพราะจังหวะเวลาของเขาในการเข้าสกัดนั้นมันสมบูรณ์แบบที่สุดถ้าเจอนักเตะที่มีความเร็วเขาจะรู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่จำเป็นต้องหยุดพวกเขาหรือว่าจังหวะไหนที่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องเข้าสกัดใช้แค่การยืนตำแหน่งหรือการประคองเอาก็พออีกเรื่องคือเขาสามารถควบคุมแนวรับในทีมได้ทั้งหมดทุกคนจะรักษาแนวยืนไว้ตามเขานั่นคือเรื่องสำคัญที่ผมศึกษาและอยากพัฒนาให้ได้แบบเขาจากที่เคยเฝ้ามองฟานไดค์ครับวันนี้ Rys Williams กลายเป็นคนที่มาแทนฟานไดค์ยามดาวเตะดัชบาดเจ็บแม้จะไม่ถึงกับตัวหลักแต่เขาก็พยายามเรียนรู้มันอย่างหนักหน่วงจากนักเตะที่ลงเล่นนอกลีกครับวันนี้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้ลงสนามใน premier league ไปแล้ว5นัดและลงสนามรวมทุกรายการไปแล้วถึง13นัดเลยทีเดียวแม้เส้นทางฝันเพิ่งจะเริ่มครับแต่ว่า Rys Williams คืออนาคตที่น่าจับตามองและน่าเอาใจช่วยจริงๆสำหรับเหล่าเดอะค็อป
ขอขอบคุณ คาลสเบิร์ก
New Suzuki Swift Power you up.
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมี power ยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมเธอมีเธอข้าง
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th